สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ปรากฏว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วนะ เขาบอกว่าไม่เอาพรรคใหม่ แล้วก็เมื่อคืนคือปรากฏการณ์มีกรไม่มีกูแต่ตอนนี้ไม่เอาพรรคใหม่ แล้วก็พรรคใหม่ที่มาร่วมกับพรรคก้าวไกล ที่จะจัดตั้งรัฐบาลจะยกมือให้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็ทำแถลงการณ์ แล้วก็สิทธาธิวารีบอกเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ การเมืองใหม่ที่ว่าประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยพิธา พรรคก้าวไกล แล้วก็กรรมการพรรคก้าวไกลแล้วก็ว่าที่สสพรรคก้าวไกลทั้งหมดก็บอกเมื่อคืนทะเลาะกันเสียงดังสนั่น500กว่าคนเนี่ย ต้องหนักแน่นเนาะ ถ้าแกนนำม็อบสามกีบโพสอะไรปุ๊บแล้วคุณก็แบบโอ้โหบ้าจี้ตามเนี่ย คุณปกครองประเทศไม่ได้คุณเป็นรัฐบาลไม่ได้ คุณอ่อนหัดอ่ะฉันบอกเลยว่าคุณอ่อนหัดเนี่ย แล้วคนที่เขาจะมาร่วมกับคุณเขาก็ชักจะมองว่าไอ้นี่มันเด็กๆนี่ว่ะ นี่ไงเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเป็นพวกแกนนำทั้งนั้นเนี่ยแกนนำที่โพสเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วป่ะพวกที่ออกมาเคลื่อนไหวอ่ะ แกนนำที่ออกมาเคลื่อนไหวอ่ะเมื่อคืนที่รวมตัวกันโพสไง ถ้าเป็นลักษณะนี้คงยากอ่ะ ยากที่จะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จมองแล้วนะ ก็คงตกเป็นของเพื่อไทยนั่นแหละ คุณแบงค์นะคะ โดนเทขายร่วงยกแผงเลยพอพิธาจะมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ชิบหายหมดเลยตลาดหลักทรัพย์ พอรู้ว่าก้าวไกลจะมาจัดตั้งรัฐบาลเขาไม่เชื่อมั่นเนี่ย แล้วยิ่งมาปรากฏการณ์ในพวก แกนนำม็อบสามกีบมาโพสอย่างเงี้ย พอโพสปุ๊บก็ ยกเลิกโพสปุ๊บก็ยกเลิกอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ ซาอุเข้ามาลงทุนเขาตกลงกับประยุทธ์เรียบร้อยแล้ว600,000 ล้านไม่ได้เกี่ยวกับ ก้าวไกลแต่ว่าพฤติกรรมของก้าวไกลไง คือ2 วันเนี้ยที่เขาเชิญ พรรคชาติพัฒนากล้ามาล่ะแล้วก็มายกเลิกตอนกลางคืนน่ะมันดูแล้วมันไม่ใช่มืออาชีพแล้วมันเหมือนเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอ่ะแล้วก็ภายในพรรคเหมือนกับว่า ตัวของ พิธาไม่มีอำนาจ เสียงดังกันทุกคนในพรรคนะ เจียวจ้าวกันหมดแบบว่าไปยึดติดกับแกนนำม็อบสามกีบ สังเกตเมื่อคืนนะที่ว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์มาจากม็อบสามกีบหมดเลย แกนนำที่ออกมาเคลื่อนไหวที่โดนคุกกันเป็นร้อยคดีอ่ะ นะมาจากม็อบสามกีบหมดเลย แล้วก็ หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่สสพรรคก้าวไกลกรรมการก้าวไกลอ่อนหัด ถ้าคุณจะมาเป็นรัฐบาลคุณต้องเปลี่ยน แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้สวเขาก็ไม่กล้าหรอกเดี๋ยวมาเสียชื่อเสียง นะออกมาบอกว่านี่จะโหวตให้โหวตให้แล้วเดี๋ยวอีพวกสามกีบ แกนนำที่ออกมาชุมนุมประท้วงอ่ะมันก็ไม่พอใจมันก็บอกไม่เอา เสียหน้าอีกขายหน้าอีก เหมือนชาติพัฒนากล้ากับพรรคใหม่โดน วันบอกแม่กินความเจริญจะมาแม่ ความเจริญพ่อมึงตาย แค่นี้60 วันอันตรายไปเชิญเขามาแล้วเสร็จแล้วไม่ทันข้ามวันเลยก็มาประกาศทำให้เขาเสียชื่อเสียง ถ้าเป็นอย่างนี้วุ่นวาย เขาปกครองบ้านเมืองไม่ได้ก้าวไกลอ่ะปกครองไม่ได้ ตอนนี้มีแต่คนด่าทั้งประเทศ คนก็บอกอ้าวมึงพวกมึงนี่มันอะไรวะอยากเด็กเด็กเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อ่อนหัดไม่ใช่มืออาชีพ บอกว่าวิเคราะห์เพื่อไทยหน่อย เพื่อไทยยังไงเขาก็มีเงินทักษิณมีเงินตั้ง500,000 ล้านก้าวไกลมันไม่มีเงิน พิธามีอยู่ 5,000 ล้านก็ขนเงินไปอยู่ต่างประเทศแล้วพิธาขี้เหนียวมากแล้วก็พี่ ไม่ใช่หมายถึงธนาธรและธนาธรน่ะเจ้าของพรรคตัวจริงธนาธรน่ะเขาไม่อยากให้ก้าวไกลอ่ะไม่อยากให้พิธาเป็นนายกตอนนี้จะรอว่าให้เขาอีก4 ปีอ่ะเขาอ่ะหมดพ้นจากถูกเพิกถอนสิทธิ์10 ปีแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเป็น นายกเองไง กลัวว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลตอนนี้สสในพรรคเขาอ่ะก็ไม่สามารถที่จะบริหารบ้านเมืองได้ ความสามารถยังไม่ถึงแล้วถ้าหากว่าบริหารไปแล้วเนี่ยอ่อนหัดแบบเนี้ยแล้วก็บริหารไปแล้วเนี่ยพัง คราวหน้าก็ไม่ได้ละก็จะสูญพันธุ์ไปเลยก็ไม่เห็นเหรอเนี่ยประชาธิปัตย์ สูญพันธุ์ เห็นไหมเปล่าก่อนจติกาวนิชก็สูญพันธุ์สุวัจน์ลิปตพัลลภสูญพันธุ์กลุ่มอำนาจเก่าสูญพันธุ์หมดเลยธนาธรเขาคงรู้แหละ ว่าที่สสทั้งหมดอ่ะ แล้วก็ที่จะมาบริหารประเทศอ่ะไม่น่าจะได้แต่ถ้าหากว่าปราศัยพูดจาอาจจะเก่ง ในการพูดทุกคนหน้าตาดีหน้ายังเด็กแต่เวลาบริหารงานไงประสบการณ์ชีวิตไม่มีไง จะบริหารงานได้ไหมแค่เนี่ย ประชิญเข้ามาแล้วจู่ๆแกนนำม็อบสามกีบโพสเท่านั้นน่ะโอ้ยทะเลาะกันทั้งพรรคแล้วยกเลิกกระทันหันเลยอย่างเงี้ยมันทำให้คนไม่เชื่อถือ นักลงทุนยิ่งกลัวใหญ่เลยบอกโอ้โหนี่มันเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่หว่ากลับไปกลับมา มันไม่ไหวหรอกบ้านเมือง ไปฝากอนาคตบ้านเมืองไว้กับคนเหล่านี้ได้ยังไง ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ที่ว่ารับสมัครพนักงานนะคะไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่คะ
ไม่เกิน50ค่ะพี่พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
อ๋อไม่ได้ค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
โอเคค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาจะไม่ร่วมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไอ้ติ่งส้มมันก็ไม่พอใจ ไม่เอานู่นไม่เอานี่ไอ้สัตว์แล้วทำไมอ่ะมึงจะมาเป็นรัฐบาลอ่ะพิธา มึงต้องไปฟังพวกมันด้วยเหรอ เอ้ยไม่ต้องฟังพวกมัน พวกมันยังโดนคดีเป็นร้อยคดีเลย ไม่ต้องไปฟังเขาเหรอ คือฝากประเทศไว้กับม็อบสามกีบเหรอพิธา คือฝากประเทศไว้กับเขาใช่ไหม